ครับสวัสดีครับผมนพนันท์หนูเจริญหรือว่าตี๋เมืองเอกนะฮะทีมงานลุงชาญใจดี วันนี้ก็อยู่ที่หมู่บ้านพฤกษา 11นะฮะมาฉีด น้ำยาฆ่าเชื้อป้องกันโรคโควิด -19 นะครับอันนี้คือน้ำยานะฮะเดี๋ยวเราจะเติมในนี้นะครับถัง1,000 ลิตรน้ำยา5 ลิตรนะครับของจริงนะครับเดี๋ยวดูได้เลยเดี๋ยวเติมกันให้เห็นเลยนะครับ ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเติมเลยนะครับเติมเลย นะฮะเติมให้หมดเลยนะครับ ไม่ล้นนะ เดี๋ยวเติมให้หมดเลยนะครับ5 กระป๋อง เอาคนเลยเดี๋ยวเติม เดี๋ยวเราก็จะพ่น ข้างในนี้นะครับ ขอเป็นพื้นที่สาธารณะก่อนนะฮะเช่นร้านค้า สนามอาราบิกสนามเปตอง นะครับแล้วก็ เครื่องออกกำลังกายเครื่องเด็กเล่นจุดที่พี่น้องสมาชิกนะมาใช้ประโยชน์กันก่อนส่วนตามบ้านเดี๋ยวเราจะมีน้ำยามาแจกอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค
รักไม่เป็นไร
ครับตอนนี้ก็อยู่ที่หมู่บ้านพฤกษา11นะครับอยู่ที่สนามบาสเกตบอลตอนนี้กำลังฉีดอยู่ที่นะฮะลาน สนามเปตอง แล้วก็สวนสาธารณะนิติ ก็เดี๋ยวจะ พื้นที่สาธารณะ นะครับเราก็จะฉีดกันให้ครบ นะครับเพื่อความปลอดภัยเกี่ยวกับโรคโควิด นะฮะไม่ว่าจะเป็นงบประมาณจากอบจ.จังหวัดปทุมธานี โดยท่านนายกชาญพวงเพชร นะครับลุงชาญใจดี แล้วก็มาร่วมกันไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่นท้องที่ทางอบต.ตำบลคลองสามนำโดยท่านนายกดร.วิสาขดาท่านรองนายกนิพนธ์ก้าวธรรมก็ส่งนะฮะเจ้าหน้าที่มาช่วยดำเนินการด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องลงไม้ลงมือกันเพราะว่าโรคโควิด -19 นั้นเป็นโรคที่ระบาดอยู่ในขณะนี้เราต้องช่วยกันในทุกๆภาคส่วนนะครับก็เดี๋ยวไป ฉีดพื้นที่สาธารณะกันต่อไปนะฮะเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ